สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่กันนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันตอนส่วนของ Event The Harvest Moon กันนะครับสังเกตนะครับมันผ่านไปได้ 6 วันแล้วนะ ตอนนี้พี่ก็จะเริ่มใช้ทรัพยากรและเพื่อถามทำไมเพราะว่าสังเกตนะครับตอนนี้มัน จะเห็นว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงตรงไหนวะ rank list ตอนนี้มันเป็นทองแล้วเห็นไหมมันเป็นให้โกมา นั้นเราก็จะเอาของรางวัลเป็นทองนั้นพี่ก็จะลงไปเยอะหน่อยแต่ตอนนี้พี่ต้องดูก่อนนะครับว่าพี่เล่นไมสโตไปถึงไหนแล้ว พี่จะลงไปก่อน 2,300 นะ อยู่เป็น 2,300 ที่ไหนวะที่ 2,300 โอ้ยากปรับยากเหมือนนั้นนี่ เอ้ยปรับไม่ไป เอ้ยค้างเดี๋ยว เอ้ยปรับยากนะนี่ โอเค มา นี่จะลงไปเลย 2,300 ถามทำไมนี่ไงเพื่อกูจะมาเอาตัวนี้ นี่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาเอานี่แล้วพอเอานี่เสร็จเราก็จะมาทำการ อัปเกรดนะครับพี่ก็จะอัพไปอัพ1ขั้น อัพ2ขั้นมันก็จะบอกอยู่ในรายละเอียดอัพเนี่ยผลประโยชน์อะไรได้เท่าไหร่บ้าง นี่ของพี่เป็นเดี๋ยวนะเลเวลเป็นเลเวล3ได้ 20% นะครับ แต่สังเกตแหละมันไม่พออัพไง ต่อให้พี่ซื้อตัวเนี่ย Gold Store อัพก็ไม่พออยู่ดีเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเก็บไว้เอาไปรีไซเคิลนะไปเราก็คราวนี้ ลงไปสัก 3,600 แล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ยกดยากกดเย็น แค่นี้เราก็จะได้รางวัลค่อนข้างเยอะแล้วนะวันนี้เพราะอะไร เดี๋ยวก็มาดูได้มันก็จะเพิ่มอันนี้ยังนะครับเพราะว่ามันยังไม่อัปเดตเดี๋ยวรอแป๊บนึง มันยังอัปเดตไม่เสร็จเดี๋ยว เราก็มาเปิดหีบรอก็ได้โอเคเรามีอะไรบ้างอะ เปิดดูบ้างได้อะไรอ้าวถุงเลือดก็โอเคนะเนี่ย digital currency อาหารก็ได้อยู่นะ เอาอะดรีนาลีน2อัน พี่ว่าแพ็คไอ รถไถอันแรกก็ดีสุดแล้วแหละในบรรดาทั้งหมดนะ ได้เวลาระเบิดมาว่ากันไป อะดรีนาลีนระเบิดเฮียไม่ทำไมมันถุงเลือดไม่ค่อยมีเลยวะแสบ อาหารก็ยังดีช่วงนี้พี่ก็ขาดแคลนอาหารอยู่นะถุงเลือดมาแล้ว เราก็กดกันไปยาวๆยับยับกันไป ถุงเลือดนี้โอเค แต่เงินนี้ไม่ค่อยเคเท่าไหร่เลยวะ โอเคก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับเราก็มาดูน่าจะปรับเลยเห็นไหม เนี่ยแค่นี้เราก็สามารถได้แรงอันดับสูงแล้ว โดยที่แบบเราไม่ต้องเติมเห็นไหม แค่นี้ก็มาอยู่อันดับต้นๆแล้วพอสังเกตนะครับวันท้ายๆหรือกลางคนมันจะเติมกันน้อยลงเพราะนั้นเราก็จะง่ายๆมันจะได้อันดับง่ายๆเพราะคนจะเริ่มเติมกันน้อยแล้วคนจะไปเติมหนักกันวันแรกนะเราลงแล้วก็ไม่มีปัญหา หรือว่าเดี๋ยวนะลำดับอยู่ที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บนึง ก็ถือว่าไม่แย่นะอันดับ15มันจะเพิ่มขึ้นได้กว่านี้ไหมโอ้ไม่ได้หรอกอันดับ10แม่งล่อเป็นหมื่น ก็อยู่ประมาณช่วงนี้เลยครับก็น่าจะใช้จ่ายไปประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะจบไปแล้วนะกับคลิป Harvest Competition นะครับเอ้ย Harvest Moon นี่ไม่ใช่ Harvest Competition เฉย ก็เนี่ยครับวิธีการเล่นของพี่ก็จะประมาณเนี้ยลงทีเดียวอะไรเงี้ยจะได้ไม่เสียแม่งยังไม่ยอมปรับให้กูอีกวันนี้ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ